สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พมพารีวิวไพ่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมา โชว์คู่มือพยากรณ์ สำหรับ ผู้เริ่มต้นกันเนาะ แต่วันนี้จะมาในชุดของ The Tarot ไพ่ยิปซีคู่มือพยากรณ์สำหรับไพ่เริ่มต้นนะคะ ขออภัยค่ะ สำหรับผู้เริ่มต้นนะของอาจารย์สังคมนะคะ อันเนี้ยคือรับมาจาก ในห้องขายไพ่นะคะ เป็นกลุ่มที่เขาขายกันนะคะ อันเนี้ย ขออนุญาตนะคะ คือค่อนข้างชอบ ของอาจารย์สังคมฮอรินนะคะ ก็เลยก็จะมีเป็นแบบคอลเลกชันสะสมของอาจารย์ท่านเยอะเลยค่ะ แต่ที่ได้ท่านมานี่ก็คือว่า ไปเรียนกับอาจารย์นก ยิปซีดวงดาวนะคะ ไปเรียนไพ่กับพี่นกนะคะ ก็เลย พี่นกในเวลาที่สอนด้วย พี่นกก็จะพูดถึงอาจารย์สังคมนะคะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเป็นเอกสาร เป็นอุปกรณ์ ก็ได้เนาะ งั้นขอใช้คำว่าอุปกรณ์นะคะ เป็นคู่มือสำหรับผู้เรียนเริ่มต้นนะคะ ก็จะมี1กล่อง ตอนแรกอะแบบก็ไม่คิดว่า จะตีพิมพ์อีกนะ แต่ทีเนี้ยคือ โอ๊ย คือดีอะ ได้เห็นแล้ว เรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บเอาไว้ แต่ว่าก็เก็บไว้หลายฉบับอยู่นะ เดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดู ก็มี ฉบับนี้ด้วย มีฉบับนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ มีเป็นแบบคอลเลกชันของอาจารย์สังคมฮอลินเลยค่ะ ก็รู้สึกแบบชอบนะคะ แล้ว เอกสารนี้คู่มือนี้สำหรับผู้เรียนเริ่มต้นไพ่ยิปซีนะคะ ก็ มาใน กล่องบรรจุแบบนี้เลยนะคะ สีสันชอบนะ สีอย่างเงี้ย แบบนี้นะคะ มีถุงไพ่แถมมาให้ด้วยนะคะ ด้านในก็จะมีหนังสือ1เล่มนะคะ พร้อมกับที่ กันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูกันนะ อันนี้ส่งมาจากอุดรเลยนะ ก็มีหนังสือ1เล่มนะคะ เป็นคู่มือพยากรณ์นะคะ ข้างในก็จะมี การแนะนำนะคะ เป็นคู่มือสำหรับผู้เรียนไพ่นะคะ ส่วนคนไหนที่แบบว่าอยากเริ่มต้นในการ เรียนไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ก็ตามเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อนำมาศึกษาได้เลยนะ อันนี้ก็ เห็นโพสต์พอดีก็เลยจัดมาสักหน่อย แล้วก็อาจารย์ก็จะอธิบายในส่วนของต่างๆนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์เพชรประกายสำนักพิมพ์ เป็นของสำนักพิมพ์เพชรประกายนะคะ อาจารย์ก็จะอธิบายในแต่ละ ไพ่ยิปซีแต่อาจารย์จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะคะ ถามว่าละเอียดไหมก็ละเอียดนะ ก็จะอธิบายในลักษณะที่ว่า มีไพ่ยิปซีมีทั้งหมดเท่าไหร่บ้างนะคะ แบ่งเป็นชุดใหญ่ชุดเล็กกี่ใบ ชุดใหญ่กี่ใบนะคะ มีไพ่แบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีชื่อเรียกอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็จะสอนให้นะคะ อันนี้ก็คือคู่มือนะคะ ที่แถมมาในกล่องนะคะ นี้เราก็จะเปิดให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้ก็จะเป็นการวางตำแหน่งนะคะ เป็นการวางตำแหน่งแบบต่างๆนะ คือถ้าถามว่า ตัวหนังสือเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมนู่นนี่นั่นเนี้ย ก็ ถ้าถามเรา เราก็จะบอกว่า ไม่ได้แตกต่างกัน แต่ความรู้สึกที่อยากมีเอาไว้เป็นคอลเลกชันของอาจารย์สังคมอะค่ะ คืออยากมีเอาไว้อะค่ะ คือแค่นั้นเองเป็นความรู้สึกที่ว่า อยากมีเอาไว้นะคะ เป็นแบบเป็นของสะสมที่เราชอบสะสมนั้นแค่นั้นเองอะค่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะ ชื่นชอบแบบสะสมอะไรอย่างเงี้ย หรือสะสมแบบพวกตำราเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกเดียวกันนี้แหละ แบบเป็น ประเภท สะสมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ทำออกมาแบบให้ความรู้นะคะ ไม่ได้แบบว่า หวังอะไรหรอก มันทำด้วยความที่เรามันเขาเรียกอะไร ทำด้วย passion <laughs> ทำด้วยความชื่นชอบของตัวเรานะคะ ก็จะมีถุงแถมมาให้กับไพ่นะคะ ส่วนตัวไพ่ จะเป็นสีน้ำเงิน นี่เป็นสีน้ำเงินนี้เลยนะคะ ไพ่ที่แถมมากับหนังสือนะ ไพ่ที่แถมมากับหนังสือ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ไพ่ที่แถมมากับหนังสือเนี่ย จะมีความพิเศษในของเป็นของตัวเอง ทุกสำรับเลย นะคะ ทุกสำรับเลยค่ะ ที่แถมมากับหนังสือ แปมเคยลงเอาไว้ให้อยู่นะคะ อันนั้นเป็นของสำนักพิมพ์แสงดาวค่ะ เป็นไพ่ที่แถมมากับหนังสือ มีคู่มือให้นะคะ อันนั้นก็เหมือนกันค่ะ คือ แม่นแม่นนะ เวลาทายอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้าใจแล้วก็เราก็จะมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่รู้เนื่องจากอะไรเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็ บางเล่มนะคะ หรือหนังสือ บางเล่มแบบก็จะ ขายเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าสะสมหมด แต่ว่าของอาจารย์สังคมเนี่ย ถ้าเห็นน่ะก็จะสะสมเอาไว้ค่ะ นะคะ นี่อันนี้เป็นสีหลังไพ่ เป็นกระดาษอาร์ตมันนะคะ อันนี้คือเอาออกมาเล่นแล้วบ้างแล้ว ก็เลยเอามาทำให้ดูรีวิว ให้ดูนะคะ ว่าเป็นเนื้อไพ่แบบไหนนะคะ จะเอาให้ดู แบบนี้นะ เห็นไหม แบบนี้นะคะ มันเป็นกระดาษอาร์ตมันนะคะสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็ใช้ไพ่ที่แถมมาในหนังสือได้นะคะ คือเราแบบไม่จำเป็นต้องไปซื้อแพงๆก็ได้อะไรเงี้ย แต่มันขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเราเป็นหลักนะคะ ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเราเป็นหลักค่ะ เราอย่าไป เขาเรียกอะไรดราม่ามากๆให้มันมากอะไรประมาณนี้ <laughs> ให้มันมากนะ เราอย่าไปดราม่านะคะ ชอบก็ซื้อนะคะ ชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ ถูกต้องไหม เพราะไม่มีใครมาบังคับให้เราเสียเงินในกระเป๋าเราไปได้ นอกจากตัวของเราเองนะคะ ชอบก็ซื้อเพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้เรียงนะคะ ก็คือเอาออกมาเล่นนะคะ ออกมาเล่น ลองนะคะ ลองไพ่ดู อันนี้ก็เลยจะเอา มาแนะนำดูว่าเพื่อนๆคนไหนถ้าชอบนะ ก็ไปหาซื้อกันในร้านหนังสือได้ หรือในเพจตามเพจก็ได้ที่เขามีขายนะคะ แต่ที่ได้มาคือในเพจขายไพ่นะคะ พอดีเห็นพอดีก็เลยเอามานะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะ สีสันก็ไม่ต่างอะไรกับ Rider Waite นะคะ เพราะอ้างอิง Rider Waite เป็นหลักนะคะ ที่แถมมากับหนังสือนะ ส่วนใหญ่ไพ่แถมมาจากหนังสือเขาจะมีความพิเศษ ในของตัวเอง นี่ สีสันก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรมากนะคะ แต่ว่า มันเข้ากันกับ ตัวหลังไพ่ดี นะคะ เป็นสีแบบ มันสบายตาดีนะคะ เป็นกระดาษอาร์ตมันนะคะ ก็ใช้ได้นะสำหรับคนที่เขาใช้กันอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้ได้เลย นี่ ผมชอบแต่ผมชอบเก็บสะสม ชอบเก็บสะสมมาก สะสมไพ่ยิปซีอะ สะสมแบบ เยอะอะบางทีก็แต่ก็มีขายไปบ้างแล้วนะคะ ของเก่าอะ มีขายไปบ้างแล้ว บางสำรับนี่คือแบบว่า ไม่ได้ใช้ก็มีนะ ที่ขายอะ คือเปิดดูอย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วก็ โอ้ ขายดีกว่าอะไรประมาณนี้ บางทีแบบไม่ได้ใช้ หรือบางทีแบบแอบร้อนเงิน พอน้ำมันแพง ก็เอามาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็ไม่ได้โอ้โห ขายแล้วได้กำไรอะไรขนาดนั้นนะคะ บางทีไม่ได้ใช้เลยค่ะ เปิดดูหน้าไพ่แบบนี้แหละ แล้วก็ ประกาศ ติดประกาศขาย นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอะไร <laughs> เพราะอะไรล่ะคะ เพราะต้องการเงินสิคะ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาการใช้ไพ่นะคะ คือเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆ หน้าไพ่ก็เป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็ไปหาดูว่าร้านไหนที่มีหนังสือ The Tarot ไพ่ยิปซีคู่มือพยากรณ์สำหรับผู้เริ่มต้นบ้างนะคะ ลองไปหากันดู เพราะว่าอันนี้แบบเอามาจากในห้องที่เขาขาย กลุ่มขายไพ่นะคะ นี่ แต่ไม่แน่ใจว่าขายออกหมดแล้วหรือยังนะคะ น่าจะเหลืออีก2มั้ง วันนั้นได้มัน เราไปตามเขามา1เหลือ2มั้ง ไม่แน่ใจนะ ถ้าคนไหน ต้องการหรืออยากได้นะ ลองไปดู ลองไปหาดูนะคะ เพราะว่าในกรุงเทพไม่เห็นเลย ว่าในร้านหนังสือมี เพราะว่าไม่เจอจริงๆนะ ก็จะเป็นสีทึมๆหน่อยนึงเนาะ แต่ก็ใช้ได้ไม่ซีเรียสนะคะ แต่เป็นคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ แต่ชอบก็ซื้อเลยค่ะ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะคะ คือชอบนี่ด้วยความ ชื่นชอบส่วนตัวล้วนๆ ทำออกมาวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้มีคนดูอะไรมากมายนะ แต่ก็ทำ มีความสุขในการทำอะค่ะ เพื่อนจะกดดูหรือจะเปิดผ่านหรืออะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ เราทำด้วยใจ จะกดให้หัวใจก็ได้ หรือจะกดแบบอุ้ยคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ มาคุยกันก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเลย อ่ะ ใบสุดท้าย รอรักแล้วกัน นี่ รอหัวใจรัวๆจากเพื่อนๆแล้วกันเนาะ หวังว่า คลิปที่ทำมานี้นะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าแต่อันนี้ทำด้วยใจนะคะ ทำด้วยใจ แบบสำหรับแบบเพื่อนคนไหนที่แบบว่าชอบแบบสะสมหรือกำลังหา เอกสารหรือคู่มือในการทำนายนะคะ แบบบางทีก็ไม่ได้แบบ เสียเงินอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอยากศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ ก็ได้ แปมก็เหมือนกัน แปมก็ศึกษาเป็นความรู้ แล้วก็นำมา ทำเป็นคลิปนี่แหละ เพราะว่าถ้าเราไม่เรียน ถ้าเราไม่รู้ เราไม่อ่าน มันก็ไม่รู้ แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังไม่เข้าใจ ดังนั้นก็ต้องเรียนมาก่อนเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบรับดูนะคะ ไม่ได้รับดูดวงนะ คือทำแบบว่ารีวิวหน้าไพ่เนี่ย เพื่อใจ เพื่อความชอบ เพื่อสนองกิเลสตัณหาในตัวเองเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็แบบทำเพื่อคนอื่นที่เขาจะมาดูหน้าไพ่หรือเอกสารนั้นๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง มีความรู้สึกอย่างไร เวลา ต่อเวลาที่แบบเขาเห็นหน้าไพ่นี้ไปแล้วนะคะ เขาเห็นหน้าตานี้ไปแล้ว แล้วเขาแบบว่ารู้สึกแบบแล้วฉันน่ะรู้สึกชอบมากเลย แล้วฉันอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะไปหาซื้อที่ไหนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพิ่งก็ลองดูเนาะ อันนี้ก็อาจจะ ไม่ได้แบบว่าพูดถึงรายละเอียดลึกๆเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็สามารถกด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกัน ในวิดีโอถัดไป หรือ วิดีโอครั้งหน้า ก็ได้นะคะ แล้วเจอกันนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ